ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอที่ดินสวยๆนะครับผมติดถนนลาดยางเลยนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ ยี่สิบสอง ตารางวาผมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ในราคาไร่ละ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับผม ที่สวยนะครับ วิวสวยด้วยนะครับผมบรรยากาศดี น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับผมเหมาะปลูกบ้านทำสวนราคาจับต้องได้นะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองผมเดินทางสะดวกสบายนะครับ ถนนหลักแยกแสงดาว สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม เข้ามาทางซอยวัดป่าสักใกล้กับโรงงานเบทาโกนะครับ ถนนหน้าแปลงเป็นลาดยางผมติดชุมชนนะครับ น้ำไฟพร้อมเลยผม มีคลองด้านหน้าแปลงนะครับ และถนนสาธารณะติดที่แปลงที่ดินด้วยนะครับผม หน้ากว้าง สี่สิบ เมตรนะครับ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่หมู่ที่สอง ตำบลปากโทก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นะครับ การเดินทางก็ไม่ไกลนะครับ เข้ามาจากแยกแสงดาวแค่ สี่ กิโลเมตรนะครับผม ถนนลาดยางนะครับ สะดวกสบาย ติดคลองติดลาดยางนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่นะครับผม เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับลืมบอกไปนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าท่านใดยังไม่ทราบก็คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ